หลายคน พอเริ่มที่จะมาฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง ก็เพิ่งจะรู้ ว่ามันเต้นผิดจังหวะไปตั้งนานแล้ว บางคนสนใจแต่เสียงหัวใจคนอื่นจริงๆนะ ต้องแคร์ความรู้สึกของใจคนอื่นจริงๆนะ ต้องตามใจคนอื่นเสียจนเสียความเป็นตัวเองไปจริงๆนะ แต่พอถึงวันที่จะต้องหันกลับมาดูหัวใจตัวเองบ้าง มันก็เต้นผิดจังหวะไปตั้งนานแล้ว ไปเต้นตามจังหวะของใครนักก็ไม่รู้ บางทีก็รักษาน้ำใจเขา จนบางทีก็เสียหลักของหัวใจเรา บ่อยครั้ง จนบางทีก็กลายเป็นนิสัย ว่ารักษาความรู้สึกของคนอื่นได้มากมาย แต่สุดท้ายหัวใจตัวเองก็เสียศูนย์ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองนะโยม ลองพิจารณาใจตัวเองนะโยม ว่าวันนี้ บางทีการที่จะต้องตามความคิดของใครทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ามันก็ผิด แต่สุดท้าย ก็ตามเสียจน ใจเราเสียศูนย์ ผิดจากความเป็นมนุษย์มนาไปก็ไม่ใช่น้อย การหันกลับมาดูแลหัวใจตัวเองบ้างก็ดีนะ ให้มันถูกต้องตามหลักศีลหลักธรรม หลักกฎหมายบ้านเมือง อย่าทำร้ายหัวใจตัวเอง บ่อยนัก เพราะใจดวงนี้ ถ้าไม่ได้รับการฝึกที่ดี โอกาสตกนรกก็มีเยอะเลย